และที่จังหวัดสตูล อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล นายคณิตคงช่วย รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี 2568 เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ต่อพระองค์ ผู้ทรงมีพระอัจฉริยภาพในการคิดค้นและพัฒนาการทำฝนหลวง ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้ง และการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และการเกษตรของประชาชนในพื้นที่ทุรกันดาร
โดยก่อนเริ่มพิธีประธานในพิธีได้นำผู้ร่วมงานถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาที เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้ภายในงานสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูลได้จัดนิทรรศการฝนหลวงเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพและพระราชกรณียกิจด้านการบริหารจัดการน้ำให้ประชาชนได้รับรู้และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย